ดูกันไม่ออกเลยเนี่ยแม่งเล่นก๊อปกันแบบนี้เลยเหรอวะ 9 จุดสังเกตง่ายๆยังไงก็ไม่โดนแหกตา จุดที่ 1 เลนส์นะครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะเลนส์เนี่ยซึ่งของแท้กับของปลอมเนี่ยผมว่าจุดเนี้ยมันน่าจะก๊อปกันไม่ได้เลยเพราะว่าเลนส์ของแท้เนี่ยมันจะใส่แล้วมันจะแบบกันแดดอะไรจะลองให้ดูก่อนอันนี้เป็นเลนส์แท้นะ ซึ่งผมใส่เนี่ยผม มองเห็นภาพผมรู้สึกได้เลยมองไปออกที่แดดผมสู้ได้ผมสู้แสงได้ตัวนี้ผมมาลองเลนส์ของปลอมให้ดูนะครับก็มันไม่ได้กันแดดหรือกันอะไรเลยนะก็คือมองไปเนี่ยก็เหมือนกันลมได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็ เห็นรู้สึกได้เลยว่ามันมีแสงเข้ามาที่ตา 2นะครับเรื่องขาแว่นก็ปกตินะครับพวกขาแว่นของแว่นแบรนด์แท้ทุกอันนะถ้าเคยใส่มาจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นวัสดุคุณภาพดีซึ่งของปลอมอ่ะมันทำไม่ค่อยเหมือน feel มันจะไม่ได้ก็อย่างไอตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนของแท้ มันก็จะเป็นแบบเนี่ยสีดำ ทั้งขาเลย อันนี้ของปลอมนะครับ ดำแค่จุดเดียวอีกอันนึงเป็นใสเห็นไหมครับ แยกง่าย 3นะครับ แป้นรองจมูกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะมีปั๊มโลโก้เขียนว่า RB อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของปลอมนะครับ ก็จะเป็นแป้นพลาสติกธรรมดาไม่มีโลโก้อะไรอยู่เลย ตรงนี้ก็ดูง่ายเหมือนกันครับ 4นะครับ สะพานแว่นตรงนี้นะครับ ของแท้ มันจะมีเขียนไว้ว่า Ray-Ban แล้วก็ Made in Italy แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ มันก็จะมีเขียนว่า Ray-Ban เหมือนกันแล้วก็บอกขนาดแล้วก็บอกขนาดขาแว่น ขนาดเลนส์ซึ่งตรงนี้ผมว่าของปลอมอันไหนก็ไม่ได้ทำไว้แน่นอน เพราะว่าตรงจุดนี้ มันมองยากมากๆมันต้องมุมหาแสงสู้เพื่อให้เห็น รอยที่เขาทำเอาไว้มันเป็นรอยแบบ ไม่ใช่รอยนูนด้วยผมว่าเพราะว่าผมลูบไปแล้วมันไม่มีความขรุขระของตัวหนังสืออยู่ครับ ข้อ 5 นะครับสัญลักษณ์ RB หรือโลโก้ Ray-Ban ในจุดต่างๆนะครับ ซึ่งของแท้เนี่ยมันจะมีใส่ไว้หลายจุดเลยแล้วแต่ละจุดก็มันจะมีความแบบปานีต ออกมานะครับอย่างตัวเนี้ยของแท้ เขาก็จะมี Ray-Ban ตรงจุดนี้ แล้วก็ตรงเลนส์นะครับ2อันซ้ายและขวา แล้วก็ตรงไอ้ที่สะพานแว่นที่ผมบอก ซึ่งโลโก้มันอ่ะมันจะแบบมันจะมีฟอนต์ของมันอยู่มันจะใกล้ๆเคียงกันกับของปลอมแต่มันก็ใช้ดูได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นของปลอมนะครับก็คือเนี่ย Ray-Ban มันจะเป็นแบบเหมือนสกรีนลงมาเลยมันไม่ได้ฝังลงไปในเลนส์แบบของแท้นะครับมันจะเป็นเหมือนแค่แบบ เอาสีมาแล้วก็ยิงสกรีนลงไป ข้อ 6 นะครับ น้ำหนักนะครับ ก็คืออย่างน้ำหนักเนี่ยวิธีชั่งอ่ะ ผมเอามาจากวิธีเช็คแท้ปลอมของพวกนาฬิกาโรเล็กนะครับ เมืองนอกเนี่ยเขาจะเช็คกันถึงขั้นแบบว่า เอานาฬิกามาของแท้ของปลอมมาเทียบกันเลยว่ามันต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าวัสดุของพวกเนี้ย มันจะใช้ไม่เหมือนกัน มันสามารถแบ่งได้ ก็ซึ่งถ้าเป็นอันนี้นะครับ ของแท้ จะน้ำหนักอยู่ที่ 31.6 กรัมนะครับ ถ้าเป็นของปลอมนี่ครับ จะอยู่ 29.3 กรัม 7 นะครับ รหัสรุ่นบนตัวสินค้า อย่างไอตัวนี้นะครับ Ray-Ban ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรหัสรุ่นคือ RB 3025 Aviator Large Metal นะครับ แล้วก็ L2823 ซึ่งมันจะยาวมาก แล้วก็จะมีเลขต่อท้ายอีกนิดนึง เป็นขนาดเลนส์แล้วก็พวกสะพานแว่น แต่ที่ผมจะสื่อก็คือว่าถ้าสมมติเราเอาเลขพวกนี้ไปค้นบน Google หรืออะไรนะครับ มันจะต้องเป็นแว่นมา ตัวนี้เลย ห้ามเป็นแบบว่าเป็นสีอื่น ถ้าเป็นดำล้วนก็ต้องเป็นดำล้วนตามตรงตามรหัสที่เราค้นมา ส่วนถ้าเป็นของปลอมนะครับ รหัสเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ มั่วไปหมด 3025 หรือ 26เนี่ยผมยังไม่รู้เลย แล้วก็ ขนาดเลนส์เนี่ย 50 60 อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขาแว่นคือตัวเลขมันไม่สามารถบอกอะไรชี้ชัดได้เลย ผมว่าไอ้รหัสไอ้ตรงนี้นะครับ มันสามารถเช็คแท้ปลอมได้ในหลายสินค้าพวกนี้โค้ดพวกนี้ผมว่าสำคัญมาก มันจะต้องตรงตามที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมา จุดที่ 8 นะครับสติกเกอร์เลนส์ อันนี้ผมจะให้ดูของแท้ก่อนนะครับ แท้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบ ทองทองพรีเมียมเลยครับ แล้วก็จะเขียนว่า UV Protection Ray-Ban Sunglass ซึ่งไอพวก คำเนี่ยมันพิมพ์เหมือนกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าที่มันก๊อปกันไม่ได้เนี่ยครับ ของปลอมเนี่ยสติกเกอร์มันจะเป็นดูเหลืองๆหน่อย จุดที่ 9 นะครับ คุณภาพเนี่ย เวลาเพื่อนๆซื้อของแท้เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยก็คือคุณภาพสินค้าต้องดีถูกต้องไหมครับ ผมลองลูบดูนะ มันจะแบบว่า smooth มาก พวก finishing แบบอะไรพวกต่างๆเนี่ย มันจะดูพรีเมียมกว่าปกติเลย ถ้าเป็นของปลอมก็แบบจับขึ้นมาแบบลูบแล้วเห็นแบบเลยว่าขรุขระสักๆมาก แล้วก็จะมีความแบบขยับง่ายๆแบบ ก็ 9 จุดสังเกตที่บอกเพื่อนๆไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางจุดเนี่ยผมว่ามันดูได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะ เพราะถ้าเพื่อนๆซื้อของมือหนึ่งตามสถานที่หรือร้านต่างๆ ที่มันน่าเชื่อถือได้เนี่ยผมว่ามันตัดปัญหาเรื่องปลอมไปได้เยอะแล้วแหละร้านที่ประวัติมียาวนาน ผู้ขายแบบว่ามีความน่าเชื่อถือหรือซื้อตามแบบ กรุ๊ปตามเน็ตที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนขายแล้วก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือนั้นว่าผมว่ามันเสี่ยง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ของแท้ดีกว่าเท่กว่ากันเยอะ